สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนาจะชวนเพื่อนๆมารู้จักกับต้นใบหูเสือนะคะ ต้นใบหูเสือเนี่ยจัดเป็นสมุนไพรไทยอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถนำมาประกอบอาหารได้ กลิ่นของเขาจะค่อนข้างมีกลิ่นหอมฉุนนะคะ คล้ายๆใบมิ้นท์กับใบสะระแหน่อะค่ะ เอามาใช้แทนใบสะระแหน่หรือว่าใช้กับแทนใบมิ้นท์ได้นะสำหรับต้นใบหูเสือนะคะ ใบหูเสือเขาจะมีอยู่2สายพันธุ์นะคะ ก็คือสายพันธุ์ที่เป็นใบเขียวกับอีกอันนึงก็คือเขาจะเป็นใบด่างแบบนี้ คนที่ชอบเลี้ยงไม้ใบด่างเนี่ยค่ะ ควรจะมีเก็บสะสมไว้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลย วันนี้มนาจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์ต้นใบหูเสือนะคะ ว่าเขามีวิธีการขยายพันธุ์ยังไงนะคะ แล้วก็เลี้ยงดูยังไง เรามาตามชมกันในคลิปนี้กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เตรียมนี่ก่อนเลยกิ่งพันธุ์ที่เราจะเอามาปักชำนะคะ วันนี้มนาจะใช้วิธีการปักชำนะคะ ต้นใบหูเสือ วันนี้จะชำสัก3กระถางนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาขอแบ่งปันนะ เราก็เตรียมใบหูเสือนะคะ มนาจะใช้วิธีการตัดยอดออกมานะคะ แล้วก็เราก็เตรียมดิน ดินที่เตรียมนะคะ ก้นกระถางมนาจะใส่เป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นดินนะคะ ดินที่ผสมใบก้ามปูที่ซื้อมาค่ะ เป็นดินจากถุงเลย แล้วก็เปิดใส่ที่ด้านบนกระถางเลย เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ปักชำแล้วก็ขึ้นง่ายมากนะคะ ไม่ต้องปรุงดินอะไรมากมาย เขาก็ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เขาเจริญเติบโตเร็วมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยนะคะ หลังจากที่เราได้กิ่งชำมาแล้วนะคะ ง่ายๆ เพื่อนๆก็ใช้วิธีการปักลงไปเลยใบเขาจะมีขนอ่อนๆนะคะ เป็นเหมือนขนแบบอุยๆที่ใบอะค่ะ ก็ปักชำไปประมาณแบบนี้ง่ายๆ แค่นี้เองสำหรับการขยายพันธุ์ใบหูเสือ บอกเลยว่ามีกินตลอด เรามาเอามาทำเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ สำหรับต้นใบหูเสือ นี่ เรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆ เดี๋ยวเราจะฉีดน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไว้หลังจากที่เราปักชำช่วงแรกๆเอาไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ แล้วก็ อย่าให้น้ำ แฉะจนเกินไปอะค่ะ ก็คือให้ดินมีความชุ่มชื้นพอแล้ว แต่ว่าไม่ให้น้ำขังแฉะนะ แค่นี้เราก็จะมีใบหูเสือ ไว้ เป็นพืชสมุนไพรประจำบ้านแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนำมาประกอบอาหารในเวลาที่เราไม่มีใบสะระแหน่เราก็เอามันมาใช้แทนได้เพราะว่ามันอาจจะเอามาใช้แทนอยู่บ่อยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว การปักชำต้นใบหูเสือง่ายมากๆเลย เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูวันที่เขาเติบโตนะคะ ก็น่าจะประมาณสัก1สัปดาห์ ใบเขาก็น่าจะเริ่มแข็งแรง แล้วก็รากก็น่าจะเริ่มเดินแล้วสำหรับต้นนี้ มะนาวหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆนะ อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกต้นไม้กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นไม้เป็นอะไรที่ช่วยให้เรา ผ่อนคลายแล้วก็ยังสามารถแบ่งปัน หรือแม้กระทั่งทำรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่นาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ